สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวเผินเวลาตีหนึ่งค่ะบริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ต่อไปเป็นลมค่ะจะเจอกับลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมหิมาเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกนะคะตรวจพบเมฆบางส่วนค่ะ ต่อไปเป็นภาพเรดาร์ชุมพรเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ ภาพเรดาร์สถิงพระเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างนะคะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงหนักในบริเวณของทะเลอ่าวไทยค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ สามสิบแปดจุดศูนย์ องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีและอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสค่ะที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัด Songkhla ค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะวัดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าและกว่าจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศของวันนี้ค่ะเนื่องจากลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะจะทำให้มีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะส่วนมากจะเกิดในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะและอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปคลื่นลมค่ะจะเจอกับคลื่นลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะที่มีความเร็วลม สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่แปดค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่แปดค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ ต่อไปเป็นบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่แปดค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ตลอดช่วงเช่นกันค่ะและผลกระทบต่อการสะสมของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะมีผลน้อยมากค่ะตลอดช่วง ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยนะคะและพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน